ดีค่ะพบกับซอฟสมาอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้ได้เพชรพันล้านค่ะตอนแรกมาก็ได้เข้ามามันมีแค่ใบเดียวค่ะแล้วมาอยู่ที่ได้เราได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะก็ก,ก็ก็ออกมาอีกแทงใบออกมาอีกใบหนึ่งค่ะแล้วตอนนี้กําลังจะขึ้นอีกหนึ่งหลอดค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ เพราะว่าดินนี้เป็นดินของเข้าที่เราซื้อเข้ามานะคะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นดินของไรเราค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกันค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเอาเขาเอาอกจากกระถางเลยค่ะกัดสีสวยเลยค่ะนี่ค่กำลังจะแทงหลอดมาอีกหนึ่งหลอดค่ะเรา,ามาเปลี่ยนทางกันค่ะนีจะใส่กระถางใหญ่ จะเอาเขาเป็นเลี้ยงไว้ค่อยเขาเป็นแม่พันธุ์ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปล้างน้ำก่อนค่ะค่ะล้างน้ำมาแล้วนะคะจิ้นหัวเขาก็ใหญ่อยู่นะคะนี่ลาก็ออกดีเขาเริ่มมีเขี้ยวขึ้นค่ะแต่ว่าอันนี้ จะยังไม่ผ่าเพราะเขายังไม่ไม่ไม่โตเท่าไหร่ค่ะก็จะปลูกให้เขาเป็นกอก่อนค่ะก็จะให้เขาเป็นแม่พันธุ์ก่อนค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเอาดินลงกระถางกันค่ะวันนี้พอดีมะพร้าวสับหมดก็เลยเดี๋ยวเอาเอาใยแห้งเลยค่ะลองคืนนะคะเอาใาแห้งก็ได้ ดินของเราดินเราก็มีส่วนผสมใบก้ามปูแล้วก็ดินดำแล้วก็มะพร้าวสาับผสมคุกเขาเข้ากันแล้วก็มูลไส้เดือนค่ะพอประมาณนี้นะคะก็อารงณ์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะก็ใส่กระถางแล้วก็มีถาดรองน้ำด้วยนะคะเพราะว่าบอนสีก็จะชอบน้ำค่ะเพรยิ่งต่อไปนี้จะเป็นเข้าสู่ฤด,ดูหน้าหนาวหน้าหนาวก็เราจะต้องมีถาดรองน้ำแช่ไว้ค่ะเพื่อให้เขาได้รับน้ำเยอะค่ะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะพักตัวแล้วก็จะใบเขาจะหลุดหายไปแล้วก็จะเก็บตัวอยู่ใต้ดินอันเก่าเราก็ใช้น้ำรองให้ที่กระถางเขาด้วยค่ะนี่เราก็เทน้ำใส่ไว้นะคะอ่ะพอดีลืมเมื่อกี้ลืมใส่ใส่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะใสสักนิดนึงค่ะจริงแล้วก็ใส่ มูลเส้เดือนแล้วระคะแต่ว่าอันนี้ก็ใส่นิดหน่อยค่ะขวีณาลายช้าค่ะว่าอันนี้เขากระถางใหญ่ด้วยค่ะก็อยากให้เขาเติบโตแล้วก็ใส่วีออสโมโคตช่วยเพิ่มไม่พ่าจะเดินเติบโตเร็วขึ้นค่ะค่ะก็เรียบร้อยค่ะเราก็จะเลี้ยงไว้ให้เขาเป็นต้นแม่ค่ะก็จะได้ เยกขยายพันต่อไปค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะก็ทาไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along.